ของรายการ Money Property นะคะช่วงนี้ยังคงพาไปเกาะติดนะคะศักยภาพการเติบโตของ Impact เมืองทองธานีค่ะรวมถึงจุดเด่นที่น่าสนใจในการลงทุนของ Impact Growth REIT ด้วยค่ะวันนี้ได้รับเกียรตินะคะจากคุณพอล กาญจนพาสกรรมการผู้จัดการของ Impact Exhibition Management ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะจุดเด่นที่น่าสนใจของ Impact Growth REIT นะคะมีความแตกต่างจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ประเภทอื่นๆยังไงบ้างอะคะ
ครับก็ Impact Growth REIT เนี่ยเป็นREIT พูดบอก REIT ในประเทศไทยเนี่ยก็มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่ อย่างพวกเราเนี่ยทำไมเราถึงเลิก REIT เนี่ยเพราะว่าคือส่วนหนึ่งคือเรารัก Impact เราเชื่ออนาคตของ Impact เราก็เลยไม่อยากเก็บ 33% แล้วก็อย่างปีที่แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังจะหมดยุค property fund เริ่มเข้ามาใน REIT ในยุค REIT ก็เลยเข้ากับสิ่งที่เราต้องการพอดีเลย
ก็คือเป็น trust แบบแรกของเมืองไทยเลยป่ะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็คือมีประวัติมาอยู่แล้วในต่างประเทศด้วยเป็นได้รับความนิยมได้รับความสนใจอยู่แล้วจากต่างประเทศ
ใช่ครับ เข้าใจว่าอย่างอเมริกาเนี่ยมีอยู่ 50 กว่าปี
ค่ะ โอ
ใน้เอเชียอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็มีอยู่ 10 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นสำหรับ investor ในต่างประเทศก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่ แต่บังเอิญอย่างของเราเนี่ย
ค่ะ
เราตั้งใจขายเฉพาะแค่ใน domestic เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอย่างพวกกองทุนต่างประเทศเนี่ยเขายังไม่มีโอกาสที่จะซื้อของเรา
โอ้ค่ะแต่ว่าการระดมทุนในครั้งนี้นะคะก็เป็นมูลค่าเป็นหมื่นล้านบาทด้วยกันเลยหลายหมื่นล้านด้วย
ครับ ก็ รวมทุน รวมกันเนี่ยประมาณ 20,000 ล้าน
20,000กว่าล้าน
แล้วเพราะแต่เรา Impact เนี่ยเราซื้อกับ 50% เพราะฉะนั้นอย่าง fund ที่จะได้มาจริงๆนี่ก็ประมาณหมื่นล้าน
ค่ะแล้วการระดมทุนในครั้งนี้นะคะเรามองว่าจะเป็นการต่อยอดการเติบโตหรือว่าศักยภาพของ Impact เมืองทองธานีในมิติไหนบ้างอะคะ
ก็ อย่าง Impact เนี่ยเรา ตอนนี้ตอน อย่าง stage แรกแล้วกัน เราก็มีเอา Impact Arena Impact Hall 1-8 Impact Challenger กับ Impact Forum 4 อาคารนี้พร้อมที่ดินเข้าไปในกอง REIT แล้วก็อย่างโรงแรมที่เรานั่งอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้เข้า REIT รวมถึง ใน proceed ที่เราได้มาเนี่ยเราก็มีความตั้งใจที่จะสร้างโรงแรมเพิ่ม มีความตั้งใจที่จะสร้างที่จอดรถเพิ่ม แล้วก็สร้าง shopping mall เพิ่ม อย่าง 4 อย่างนี้ที่ยังไม่ได้อย่างโรงแรมนี้กับโปรเจกต์ใหม่ๆเนี่ยเราก็มีความตั้งใจว่าอนาคตเราจะนำเข้าไปเสนอไปขายให้กับกอง REIT ของ Impact Growth REIT อีกทีหนึ่ง
นั่นหมายถึงผู้ลงทุนที่อยู่ในกองทุนนี้ก็คือจะได้รับผลตอบแทนในระยะยาวแบบมั่นคงด้วย
ก็
นโยบายของกองทุนเป็นยังไงบ้างคะ
REIT เนี่ย คือข้อแตกต่างของ REIT อันนี้ดีกว่าREIT ของเราเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถซื้อ property ได้เข้าไปในกอง แล้วก็อย่างพวกเราเนี่ยเราก็จะมีหน้าที่ที่อยากจะ develop impact ปัจจุบันให้มีรายได้ที่ดีขึ้น เพื่อที่จะได้มีถือว่าเป็น dividend
ค่ะ
ที่มากขึ้นให้กับผู้ลงทุนซื้อ Impact Trust ของเรา แล้วก็ product ใหม่ once รายได้กำไรเข้าไปในระดับที่เราเห็นว่ามันเหมาะสม เราก็สามารถเสนอขายเข้าไปในกอง คือทำไมเรามีไปตั้งชื่อ Impact Growth REIT เนี่ย
ค่ะ
ก็คงเรามองว่าคือความเติบโตของ REIT อันนี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่แค่ return ของผู้ถือผู้ซื้อหน่วย เราก็มองถึงว่าการเติบโตของหน่วยของ trust เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็คือการที่จะซื้อ asset เพิ่มในอนาคต
โอ้เท่ากับว่าผู้ที่ถือหน่วยนี้ก็เหมือนกับเป็นเจ้าของร่วมเลยซึ่งนโยบายก็คือมีการจ่ายผลตอบแทนไม่น้อยกว่า 90% ของกำไรสุทธิด้วยเลยเหรอคะ
ครับก็ในตามกฎของกลตเนี่ยคืออย่างที่พูดเมื่อกี้ก็ถูกต้องก็คือ
ค่ะ
90%ของรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ย
อืม
อย่างน้อย 90%เนี่ยเราต้องปันผลออกมาเป็นในเชิง dividend แล้วก็เราก็จะมีการปันผลเนี่ย ปีละ 4 ครั้งด้วยแปลว่าทุกๆไตรมาสก็จะมีเงิน dividend เนี่ยส่งกลับไปให้กับคนที่ลงทุนกับ Impact Growth REIT ด้วย
แล้วกองทุนนี้มีวันหมดอายุไหมคะหรือไม่มีวันหมดอายุเลยส่งต่อให้ลูกให้หลานได้เลยไหมคะ
ไม่มีครับ ก็ตามโฆษณาที่เราออกไปก็คือไม่มีหมดอายุเพราะว่า
ค่ะ อืม
พื้นที่ดินมันเป็นเราหรือว่า freehold แปลว่ามันไม่ใช่เป็นการเช่าคือ
ค่ะ
ที่ดินเนี่ยโอนเข้าไปในกอง REIT ไปเลยรวมถึงอาคารด้วย
อืม
แล้วก็ใน budget ที่เราทำไว้ให้กับเสนอ REIT เนี่ยมันจะมีสำรองเงินก้อนหนึ่งเพื่อที่จะ maintain อาคารของเราอยู่ต่อไปแปลว่าต่อไปเนี่ยเมื่อตึกเรายังอยู่ที่ดินเรายังอยู่รายได้ที่เราผลิตยังมีอยู่ต่อ ก็มันก็สามารถให้กับ dividend เนี่ยให้กับลูกเป็นหลานได้
โอ้แล้วพื้นที่บริเวณทั้งหมดเลยที่เป็น asset ของ Impact นี้ 140,000 เลยเหรอคะถึงไหมคะ140,000 ตารางเมตร
140,000 ตารางเมตรเนี่ยคือพื้นที่สำหรับจัด exhibition
โอ้
แต่ นำเข้ากอง REIT เนี่ย191 ไร่ ก็มันจะเป็นพื้นที่ที่มากกว่า140,000อยู่แล้ว เพราะว่า
ค่ะ
140,000เนี่ยคือเฉพาะแค่อยู่ใน hall
อืม
ถ้าเรารวมล็อบบี้ด้วย รวม ballroom รวม arena พื้นที่ที่ Impact สามารถทำรายได้เนี่ยผมว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 300,000 ตารางเมตร
โอ้ค่ะ
คือต้องคูณ 190 กว่าไร่เนี่ยคูณด้วย 1,600 ตารางเมตรก็300,000 กว่า
ประมาณ 300,000 กว่าตารางเมตรเลยซึ่งคุณพอมีวิธีการดำเนินการยังไงในแง่ของแผนธุรกิจนะคะของ
ครับ
Impact เองรวมถึงกลยุทธ์ที่มองว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะต่อยอดการเติบโตธุรกิจขนาดนี้ค่ะ
ก็ปัจจัยผมว่ามันอยู่ที่ราคาเช่าก็คือค่าเช่า คือค่าเช่าของเราเนี่ยเราคิดกับลูกค้าเนี่ยคือเราจะมีการปรับขึ้นทุกๆ 2-3 ปี
อืมค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นทำให้เราสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นที่เราสามารถ ปันผลออกไป คือนอกจาก เราปรับค่าเช่าขึ้น เราก็พยายาม encourage ให้ลูกค้าเนี่ยจัดงานใหญ่ขึ้น
ค่ะ
จัดงานยาวขึ้น ลูกค้าเก่าเราก็พยายาม encourage ให้เขาจัดงานใหม่เพิ่ม แล้วก็รวมถึงลูกค้าใหม่ที่จัดงานใหม่ด้วย ก็เลยทำให้เรามองว่าการเติบโตของ Impact เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 8-10%ทุกปี ก็คือเราก็มีเพิ่มขึ้นจากพื้นที่เช่าที่ การใช้พื้นที่เช่าเพิ่ม เราก็กับราคาเพิ่มด้วย แล้วก็ อย่าง exhibition ส่วนใหญ่ที่นี่ก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นงานที่ repeat ทุกปีอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราต้องมาหาเพิ่มตลอดก็คืองานประชุมงาน catering รวมถึงงาน incentive หรือว่าอื่นๆ ก็มันจะเป็นก็ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเติบโตได้อีก
โอ้แสดงว่าเราวางเป้าเติบโตกันได้อีกแต่ว่าวันนี้จุดยืนของเรานี่เป็นอันดับหนึ่งของไทยเลยนะคะถูกไหมคะในแง่ของการแสดงสินค้าแล้วก็การจัดงานต่างๆค่ะ
ครับ ก็จริงๆเรา ถ้าเราเทียบเป็นพื้นที่ เราใหญ่ที่สุดใน Southeast Asia ถ้าเราเทียบกับ Market Share เฉพาะแค่ในเมืองไทย เราก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ของเรารู้สึกประมาณ 55% หรือว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ของทั้งประเทศไทย แล้วที่เหลือก็จะเป็นรวมกันของคู่แข่งของเรารวมกัน ถ้าเทียบในเอเชียเราก็จริงๆเราก็ใหญ่เท่ากับที่ 3 ที่ 1 ที่ 2 ก็เป็นเมืองจีนก็เขาก็ใช้เงินของรัฐบาลเป็นคนสร้าง แต่ของเราเนี่ยคือใช้เงินเอกชนทำก็คงจะความสามารถก็คงแบบคนละเลเวลกัน แต่จริงๆก็ไม่ใช่จริงๆทุกอย่างตอนนี้ก็ไม่ใช่อยู่ที่ไซส์อย่างเดียว คือเราตอนนี้เรามีโรงแรมเดี๋ยวเราจะมีโรงแรมเพิ่ม แล้วก็เรามี shopping mall เพิ่ม แล้วก็อีกหน่อย transportation พวกรถไฟฟ้าอะไรเนี่ยก็จะมีโอกาสมาในที่นี่ด้วย ก็คงจะทำให้ เหมือนกับว่า Impact กลายเป็น destination หนึ่งที่ผู้ชมงานก็อยากมาด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเขามาเพราะว่าเขาต้องมาบังคับว่าเขาต้องมาดูงานคือ ถ้าเรามี entertainment เยอะถ้าเรามี facility พร้อม
<laughs> ค่ะ ใช่
คือเขาเองเขาก็มาแล้วเขาก็happy อ่ะ
ค่ะคือคุณพอกำลังจะบอกว่ามันตอบโจทย์เลยไม่ได้มาเพื่อมาทำงานอย่างเดียวเพราะว่ามัน
ครับ
ครบวงจรเลย variety ของสินค้าด้วย
ใช่ คือปกติอย่างสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาต้องอาจจะต้องพักอยู่ในเมือง ทุกวันก็ต้องอาจจะนั่งแท็กซี่ นั่งรถโค้ชมาทำงานที่นี่ เสร็จแล้วตอนเย็นก็กลับ แต่ตอนนี้อย่างช่วงนี้ก็มีอย่าง Bangkok Gems and Jewelry Fair โรงแรมที่นี่เราก็เต็ม
อืม
ก็เต็มเต็มคือเต็มแบบเต็มเลย เพราะว่ากลุ่มหนึ่งก็รู้ว่าเขาอยู่ที่เนี่ยเขาสบายกว่าเขาก็แค่ข้ามไปดูงาน
แสดงว่า
ดูงานเสร็จแล้วก็ข้ามกลับมา แล้วก็ เขางานเขาจบเขาก็อาจจะ check out ที่นี่แล้วเขาก็อาจจะบินไปพักภูเก็ตก็ได้หรือว่าเขาจะย้ายไปอยู่โรงแรมในเมืองก็ได้ก็คือส่วนใหญ่พฤติกรรมของคนที่มาดูงานเนี่ยเขาก็ prefer ที่จะอยู่ในที่ที่ติดกับที่เขาทำงานทำงานให้เสร็จก่อน3วัน4วันเองเสร็จแล้วเขาค่อยๆไปช้อปปิ้งหรือค่อยไปหาที่เที่ยวต่อ
ใช่ก็สะดวกสบายด้วยนะคะเพราะว่ามีที่รับประทานอาหารมีที่ให้พักผ่อนหย่อนใจเรียบร้อยเลยด้วย
ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะวันนี้เติบโตแข็งแกร่งขนาดนี้นะคะขออนุญาตถามเป็นจุดยืนของ Impact เองถ้านับจากวันนี้ไปอีก5ปีเนี่ยมองบทบาทของตัวเองยิ่งใหญ่ในเวทีโลกขนาดไหนอะคะ
ก็ ผมว่าอย่างแรกเราก็คงต้องมองก็คือเรื่อง AEC
ค่ะ
คือ AEC เนี่ย มันจะมีอะไรที่ดีกับเราหนึ่งก็คือว่า ผู้ผลิตกับผู้ส่งออกของเมืองไทยเนี่ยมันจะ benefit ค่อนข้างเยอะจากการ waive ภาษีสำหรับให้เขา export ของไปอยู่ที่ประเทศที่อยู่รอบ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 เอเชียรอบรอบอาเซียน ก็อย่างเท่าที่เราเห็นก็คือว่า อย่าง Impact อย่างเมืองไทยเนี่ยเรามีศูนย์แสดงสินค้าที่ค่อนข้างพร้อมจะเป็นเราจะเป็นคู่แข่งเราก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ค่อนข้างดีในอาเซียน นอกจากเราก็คงมีสิงคโปร์แต่สิงคโปร์ก็ข้อดีข้อเสียคือมันแพง แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือของเขาเนี่ย มันไม่ใช่เป็นฐานผลิต เพราะฉะนั้นอย่าง Cambodia อย่างลาวอย่างเวียดนามอย่างอะไรเนี่ยเขาก็อยากจะมาดูงานในเมืองไทย เพราะว่าเขาจะได้ไปเจอผู้ผลิต ที่อยู่ในเมืองไทยเขาสามารถสั่งของสามารถซื้อของที่นี่ แล้วก็สั่งของเนี่ยส่งไปที่ในประเทศเขาโดยที่ถูกเว้นภาษีไปแล้ว
คือของเราเป็น production hub เลย
ใช่ครับ คือเราก็เป็น production hub มาอยู่ค่อนข้างนานอยู่แล้วแหละ แล้วก็แต่ข้อดีคือว่าการที่ สมมติว่าของชิ้นหนึ่งแต่ก่อนอาจจะต้องเสียภาษีนำเข้าให้เวลาเข้าไปในประเทศที่อยู่รอบๆเรา เมื่อเขา waive ภาษีตรงนั้นแล้วแปลว่า ต้นทุนของเขาที่ขายของชิ้นนี้ในบ้านเขามันถูกลงเยอะ แปลว่า ของกลุ่มนี้ที่มีการ benefit จากการ waive ภาษีเนี้ย เขาก็จะอยากต้องการพื้นที่โชว์เยอะขึ้น เพราะเขาต้องการรองรับ visitor ที่มาดูมาสั่งของของเขามากขึ้น มันทำให้งานที่หลาย ๆ งานที่อยู่ที่ Impact เนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่ต้องขยายให้ใหญ่ขึ้นในอนาคต เพราะว่า เรามองว่าการที่มี AEC เนี่ย buyer จากรอบ ๆ ในอาเซียนก็จะต้องเข้ามาดูงานที่จัดอยู่ที่นี่มากขึ้น แปลว่างานมันต้องใหญ่ขึ้น งานต้องยาวขึ้น ก็มันก็เป็น ข่าวดีสำหรับเรา เพราะว่าเราจะได้
ใช่ค่ะ
เพราะเวลาเราคิดค่าเช่า เราก็คิดจากต่อตารางเมตรต่อวันอยู่แล้ว
ซึ่ง Impact เองก็เตรียมความพร้อมด้วยที่จะเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะ 1 ตุลาคม 2557 นี้ด้วย
ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะนั่นคือวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็ศักยภาพการเติบโตของ Impact Muang Thong Thani นะคะให้เราได้เห็นจุดยืนและการก้าวเข้าไปซึ่งก็เป็นก้าวย่างสำคัญในเวทีโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะคุณพอล กาญจนพาสค่ะ
ขอบคุณครับ